จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ พรปีใหม่ 2567 จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก กราบสาธุครับ สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักของครูพงษ์ทุกท่าน ทั้งทาง YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะพาพี่น้องทุกท่านไปรู้จักกับ ท่านอาจารย์ สุรการวงศ์นิน หรือโคนสุรการ สมัยก่อนนะครับ ท่านอาจารย์โคนสุรการ ทำงานแถวเฉลิมกรุง ค้าขายพระเครื่อง ท่านมาจากแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ประวัติและผลงานการแข่งขันหมากรุกไทยของท่าน ชื่อเสียงของนักโขกคนนี้มีมาตั้งแต่การแข่งขันชิงแชมป์สนามหลวง และมีความสามารถเด่นเฉพาะตัวในการเดินโคน จนได้ฉายาโคนสุรการ จนกระทั่งมีการแข่งขันชิงขุนทองคำครั้งที่ 1 เป็นแชมป์จังหวัดระนอง และรองแชมป์เขต 8 ต่อมาในการแข่งขันชิงขุนทองคำครั้งที่ 2 นับว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จ สามารถเข้าชิงชนะเลิศกับเซียนป่อง และเมื่อขุนทองคำครั้งที่ 3 ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะจับสลากพ่ายสิ่งร้ายจากแปดริ้ว ในรอบแรก ส่วนขุนทองคำครั้งที่ 4 นั้นปรากฏว่าโคนสุรการ ก็ต้องแพ้ดวงตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะจับสลากแพ้แดงขอนแก่นในรอบ 16 เซียน ในขุนทองคำครั้งที่ 5 โคนสุรการได้ผ่านเข้ารอบมาเจอกับเซียนซงในรอบ 8 เซียนสุดท้าย และต้องมาปราชัยต่อเซียนซง ทั้งที่ตัวเองได้ฟิตซุ่มรับแต้มหมากมาเป็นปี มาดูว่าท่านอาจารย์คนสุรการเปิดหมากในรูปไหนกันบ้าง เป็นรูปที่ท่านถนัดนะครับ อาจารย์คนสุรการหมากขาวนะครับ อาจารย์ทรงหมากแดง อาจารย์สุรการเปิดเบี้ยคอ 4 อาจารย์ทรงปูเบี้ยขอไข่ 5 อาจารย์สุรการพัฒนาม้าขึ้น อาจารย์ทรงพัฒนาม้าขึ้นงอ7อาจารย์สุรการพัฒนาโคนขึ้นจอ2อาจารย์ทรงพัฒนาโคนขึ้นคอ7อาจารย์สุรการปูเบี้ยงอ4อาจารย์ทรงพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าเทียม อาจารย์สุรการพัฒนาโคนขึ้นงอ2อาจารย์ทรงลำเลียงโคนขึ้นมาขอไข่6อาจารย์สุรการนำเรือมาที่คอ1อาจารย์ทรงพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอ7อาจารย์สุรการลำเลียงโคนจอขึ้นมาที่งอ3อาจารย์ทรงพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิง7อาจารย์สุรการปูเบี้ยยอ4อาจารย์ทรงปูเบี้ยชอชิง5อาจารย์สุรการพัฒนาม้าขึ้นมาจอ2อาจารย์ทรงนำเรือกอไปขอ8อาจารย์สุรการพัฒนาเม็ดขึ้นชอชิง2อาจารย์ทรงปูเบี้ยก6มาก5นี่คือการเปิดหมากที่ถนัดของท่านอาจารย์โคนสุรการนะครับ คือม้าโยงซ้ายโคนเทียมโคน ซึ่งการเปิดหมากทั้งสองฝ่ายในรูปนี้นะครับ เกิดขึ้นในศึกขุนทองคำครั้งที่ 5 เป็นเกมที่ 1 นะครับ ณ พันทิพย์ ต่อสู้กันไว้เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2533 ต่อมานะครับมาดูรูปหมากที่ถนัดรูปต่อไปของอาจารย์โคนสุรการนะครับ นั่นก็คือเรือมเหสวน อาจารย์โคนสุรการเป็นหมากขาวนะครับ อาจารย์เสนีบัวจันทร์เป็นหมากแดง อาจารย์สุรการพัฒนาเรือขึ้นก2เรียกว่าเรือมเหสวนนะครับ ซึ่งรูปหมากเรือมเหสวน ชื่อนี้ได้มาจากผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ เป็นผู้ตั้งให้ในการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่ 1 ซึ่งนายสุรการวงนินหรืออาจารย์โคนสุรการ เป็นผู้นำมาเล่นหลายครั้ง และล่าสุดในปี 2531 นายชวนเหล่งแซ่งโง่ก็นำมาเล่น อาจารย์เสนีพัฒนาม้าขึ้นมาจอ7อาจารย์สุรการปูเบี้ยจอ4อาจารย์เสนีปูเบี้ยงอ5อาจารย์สุรการปูเบี้ยชอชิง4 อาจารย์เสนีปูเบี้ยชอช้าง5อาจารย์สุรการพัฒนาเม็ดขึ้นชอชิง2อาจารย์เสนีพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอ7อาจารย์สุรการพัฒนาม้าขึ้นชอชิง3อาจารย์เสนีพัฒนาคนขึ้นมาชอชิง7อาจารย์สุรการนำเรือที่ก2มาจอ2ครับกดขุน อาจารย์เสนีพัฒนาคนขึ้นมางอ7อาจารย์สุรการพัฒนาม้าขอ1ขึ้นไปงอ2อาจารย์เสนีพัฒนาเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์สุรการพัฒนาโคนขึ้นชอช้าง2อาจารย์เสนีหลบขุนจากตากดมาที่งอ8อาจารย์สุรการลำเลียงเม็ดขึ้นจอ3อาจารย์เสนีนำเรือมาที่ชอช้าง8อาจารย์สุรการนำเรือที่ยอ1มาชอ1อาจารย์เสนีปูเบี้ยคอ6มาคอ5อาจารย์สุรการทิ่มสูงด้วยเบี้ยจอ5อาจารย์เสนีพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้ายงขวา อาจารย์สุรการปูเบี้ยงอ3ขึ้นไปงอ4อาจารย์เสนีพัฒนาขุนขึ้นมาคอ7อาจารย์สุรการพัฒนาโคนขึ้นคอ2อาจารย์เสนีนำเรือกอไปที่คอ8การเปิดหมากรูปนี้นะครับเกิดขึ้นในเกมที่3เขต8ขุนทองคำครั้งที่1สุราษฎร์ธานี ต่อสู้กันไว้เมื่อวันที่28สิงหาคม2526ครับ ต่อมานะครับครูพงษ์จะพาพี่น้อง FC ทุกท่านไปรับชมเกมหมากรุกไทยในประวัติศาสตร์ที่คาดว่ามีผู้ชมมากที่สุด ต้องยกให้คู่ระหว่าง อาจารย์เซียนป่องสุชาติชัยวิชิตกับอาจารย์เซียนหมูสุรการวงนินหรือโคนสุรการ ซึ่งทั้งคู่โคจรมาพบกันในรอบชิงชนะเลิศหมากรุกขุนทองคำครั้งที่2เกมนี้แข่งขันเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2531 ที่อาคารกีฬาเวท 2 ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง กรุงเทพมหานคร ซึ่งสนามแข่งขันแห่งนี้สามารถจุผู้ชมได้กว่า 5,000 คน แต่เนื่องจากคู่ชิงชนะเลิศของสองเซียนเป็นคู่ชิงสองสไตล์ ทำให้แฟนหมากรุกหลั่งไหลไปชมอย่างแน่นขนาด ทั้งนี้บริษัทสุรามหาราษฎรจำกัดมหาชน ที่ภายหลังเปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ในฐานะผู้จัดได้นำกระดานหมากรุกไทยโดยให้ช่างแกะสลักหมากรุกโฟมเท่าตัวคน เพื่อนำมาถ่ายทอดเกมแข่งขันเกมนี้ ศึกครั้งนี้หมากรุกโฟมยักษ์เรียกความฮือฮาเพราะได้เห็นเกมกันทั่วสนามกีฬาเวท 2 เราจะมารับชมกันนะครับว่า ในเกมแรก ระหว่างท่านอาจารย์เซียนป่องสุชาติชัยวิชิตในฐานะแชมป์เก่า เมื่อต้องมาปะทะกับท่านอาจารย์โคนสุรการ ผลจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ โดยอาจารย์สุรการเป็นหมากขาวอาจารย์เซียนป่องหมากแดง อาจารย์สุรการพัฒนาโคนขึ้นมาคอ2อาจารย์เซียนป่องพัฒนาโคนขึ้นชอชิง7อาจารย์สุรการพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอชิง2อาจารย์เซียนป่องพัฒนาเม็ดขึ้นคอ7อาจารย์สุรการปูเบี้ยจอ3ขึ้นมาจอ4อาจารย์เซียนป่องปูเบี้ยคอ6ไปคอ5อาจารย์สุรการลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอ3อาจารย์เซียนป่องพัฒนาม้าขึ้นจอ7อาจารย์สุรการปูเบี้ยขอ3ขึ้นมาขอ4อาจารย์เซียนป่องพัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวา อาจารย์สุรการพัฒนาม้าขึ้นมางอ2อาจารย์เซียนป่องปูเบี้ยงอ6ไปงอ5อาจารย์สุรการพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิง2อาจารย์เซียนป่องลำเลียงเม็ดขึ้นงอ6อาจารย์สุรการพัฒนาม้าขึ้นมาจอ2เป็นศึกม้าเทียมนะครับปะทะกับม้าโยงขวา อาจารย์เซียนป่องพัฒนาคนขึ้นคอ7อาจารย์สุรการปูเบี้ยยอ3ขึ้นมายอ4อาจารย์เซียนป่องพัฒนาขุนขึ้นวังใน อาจารย์สุรการนำเรือมาที่ขอ1อาจารย์เซียนป่องปูเบี้ยฉอ6ไปฉอ5 อาจารย์สุรการนำขุนมาที่คอ1อาจารย์เซียนป่องปูเบี้ยช6ไปช5อาจารย์สุรการนำขุนขึ้นขอไข่2อาจารย์เซียนป่องนำเรือที่ก8มาช8อาจารย์สุรการกินแลกเบี้ย อาจารย์เซียนป่องใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์สุรการกินแลกเรือ อาจารย์เซียนป่องกินตอบ อาจารย์สุรการนำเรือมาที่ชอช้าง1อาจารย์เซียนป่องลำเลียงคนขึ้นชอช้าง6อาจารย์สุรการปูเบี้ยชอ3ขึ้นมาชอ4อาจารย์เซียนป่องส่งเบี้ยชอ5ขึ้นไปชอ4ทำแต้มทางเม็ดโพรงกระรอกนะครับ อาจารย์สุรการใช้เม็ดขึ้นมากิน อาจารย์เซียนป่องกินตอบ อาจารย์สุรการกินแลกเบี้ยไล่ม้า อาจารย์เซียนป่องนำเบี้ยเข้าไปกิน อาจารย์สุรการใช้ม้ากินเบี้ย อาจารย์เซียนป่องลำเลียงเม็ดขึ้นไปไล่ม้าครับ อาจารย์สุรการถอยม้าไปที่ชอช้าง2อาจารย์เซียนป่องนำคนขึ้นชอช้าง5อาจารย์สุรการนำคนขึ้นมาจอ3อาจารย์เซียนป่องนำเรือมาที่ชอชิง8อาจารย์สุรการกินแลกเบี้ยที่คอ5อาจารย์เซียนป่องกินตอบ อาจารย์สุรการปูเบี้ยคอ3ขึ้นมาคอ4อาจารย์เซียนป่องนำโคนขึ้นไปงอ6อาจารย์สุรการกินแลกเบี้ยไล่ม้า อาจารย์เซียนป่องใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์สุรการนำโคนขึ้นมาขอไข่3อาจารย์เซียนป่องนำเม็ดขึ้นไปไล่โคน อาจารย์สุรการนำโคนขึ้นมาจอ4อาจารย์เซียนป่องตัดสินใจกินแลกโคน อาจารย์สุรการใช้ม้าขึ้นมากิน ไล่โคน อาจารย์เซียนป่องนำโคนบุกเข้าไปชอชิง4อาจารย์สุรการถอยม้าไปที่จอ1อาจารย์เซียนป่องถอยโคนมาไล่ม้า อาจารย์สุรการนำโคนขึ้นมาคอ4อาจารย์เซียนป่องตัดสินใจใช้โคนกินม้า อาจารย์สุรการใช้เบี้ยชอชิง3ขึ้นมากิน อาจารย์เซียนป่องนำเรือไปรุก อาจารย์สุรการนำม้ามาปิด อาจารย์เซียนป่องโยกม้าขึ้นไปที่จอ5อาจารย์สุรการนำเรือออกคลอง อาจารย์เซียนป่องนำม้าที่จอ7ขึ้นไปชอช้าง6อาจารย์สุรการนำเรือมารุก อาจารย์เซียนป่องนำขุนขึ้นคอ6อาจารย์สุรการนำเรือกดขุน อาจารย์เซียนป่องนำขุนมาที่ขอไข่6อาจารย์สุรการนำขุนขึ้นมาขอไข่3อาจารย์เซียนป่องนำขุนหลบขึ้นไปที่ก5อาจารย์สุรการส่งเบี้ยขึ้นมา อาจารย์เซียนป่องนำเรือกดขุน อาจารย์สุรการถอยม้าไปไล่เรือ อาจารย์เซียนป่องนำเรือไปจับกินม้า อาจารย์สุรการนำม้าขึ้นมา อาจารย์เซียนป่องนำเรือมาที่ชอ1จับกินเบี้ย อาจารย์สุรการนำเรือมาที่ยอ7อาจารย์เซียนป่องนำเรือมาที่ชอช้าง2อาจารย์สุรการถอยม้าไปไล่เรือ อาจารย์เซียนป่องยืดเรือมากินเบี้ยครับ อาจารย์สุรการนำเรือไปที่ยอ3อาจารย์เซียนป่องนำม้าเข้าไปบุกครับไล่เรือ อาจารย์สุรการหลบเรือจับกินม้า อาจารย์เซียนป่องโยกม้าที่จอ5มาชอ6ผูกกันนะครับพร้อมทั้งไล่เรือ อาจารย์สุรการหลบเรือมาที่ยอ2อาจารย์เซียนป่องนำเรือไปจับกินม้า อาจารย์สุรการนำม้าขึ้นมาไล่เรือ อาจารย์เซียนป่องหลบเรือมาจับกินม้าครับ อาจารย์สุรการนำเรือมาผูกม้า อาจารย์เซียนป่องนำม้าไปไล่เรือ อาจารย์สุรการถอยเรือลงมาที่ฉอชิง1อาจารย์เซียนป่องนำม้าอีกตัวขึ้นไปบุกครับ อาจารย์สุรการถอยม้าไปที่จอ1อาจารย์เซียนป่องนำเรือมาที่จอ3อาจารย์สุรการนำม้าไปไล่เรือ อาจารย์เซียนป่องนำเรือไปที่จอ2อาจารย์สุรการนำเรือมาที่ฉอชิง3อาจารย์เซียนป่องนำเรือไปที่ยอ2ครับ อาจารย์สุรการนำเรือมาที่ชอ3อาจารย์เซียนป่องโยกม้าขึ้นไปบุกไล่เรือครับ อาจารย์สุรการหลบเรือมาที่ชอช้าง6ดัดหลังอาจารย์เซียนป่องไว้นะครับ จังหวะต่อไปจะโยกม้ามาตานี้นะครับผม ขู่จะกินเบี้ยรุกจน อาจารย์เซียนป่องโยกม้ามาไล่เรือครับ อาจารย์สุรการหลบเรือมาที่คอ6จังหวะนี้อาจารย์เซียนป่องนำม้าไปรุก อาจารย์สุรการหลบขุนลงไปที่ขอไข่2อาจารย์เซียนป่องใช้ม้าที่คอ1มากินเบี้ยรุก อาจารย์สุรการถอยโคนไปกิน อาจารย์เซียนป่องกินรุก อาจารย์สุรการหลบขุนลงไปที่ขอไข่1อาจารย์เซียนป่องนำขุนมาที่ขอไข่5อาจารย์สุรการนำเรือมาที่ชอช้าง6อาจารย์เซียนป่องนำขุนขึ้นไปบุกที่คอ4อาจารย์สุรการนำเรือยืดลงไปที่ชอช้าง1อาจารย์เซียนป่องนำขุนเข้าไปบุกจับกินม้าครับ อาจารย์สุรการถอยม้าไปแลก อาจารย์เซียนป่องส่งเบี้ยคว่ำขึ้นไป อาจารย์สุรการเดินขุนมาที่กอ1อาจารย์เซียนป่องนำเรือมาจับกินม้า อาจารย์สุรการหลบม้ามาที่ชอชิง3อาจารย์เซียนป่องนำเรือจับกินม้าครับ อาจารย์สุรการถอยม้าไปแลก อาจารย์เซียนป่องขยับขุนมาที่ขอไข่3อาจารย์สุรการลอยเบี้ยขึ้นมาจะมาหงายครับ อาจารย์เซียนป่องใช้ขุนกินเบี้ย อาจารย์สุรการหงายเบี้ย อาจารย์เซียนป่องนำเรือไปรุก อาจารย์สุรการหลบขุนมาที่ขอไข่1อาจารย์เซียนป่องใช้เรือรุก อาจารย์สุรการหลบขุนไปที่กอ1อาจารย์เซียนป่องโยกม้ามาที่คอ5จะลงไปที่ตาขอไข่3รุกจนนะครับ ถ้าเรือมารุก อาจารย์เซียนป่องจะหงายเบี้ยปิดรุกนะครับ พร้อมทั้งขู่จะรุกจน ถ้าม้ามารุกถูกเรือกินนะครับ เมื่อถึงจังหวะนี้ท่านอาจารย์โคนสุรการจึงยอมแพ้ท่านอาจารย์เซียนป่องไปนะครับผม ในศึกกระดานที่ 1 เป็นท่านอาจารย์เซียนป่องชนะท่านอาจารย์โคนสุรการไปได้นะครับ ในศึกหมากรุกไทยชิงแชมป์ขุนทองคำครั้งที่ 2 นะครับ ในกระดานที่ 1 ขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์โคนสุรการ ท่านอาจารย์เซียนป่องเป็นอย่างสูง ที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้เพื่อพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป ถ้าหากพี่น้อง FC ชื่นชอบในการอธิบายเกมแบบนี้ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าหากทุกท่านอยากที่จะชมในเกมที่ 2 ต่อ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาบอกครูพงษ์ได้เลยนะครับผม ครูพงษ์จะตั้งใจทำคลิปให้กับทุกท่าน รับชมอย่างดีที่สุดตลอดทั้งปี 2567 นี้นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปครูพงษ์ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ครูพงษ์ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube เซียนเหนือเซียนให้กับครูพงษ์มาตลอด 5 ปีนะครับผมเข้าสู่ปีที่ 6 ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พัฒนาฝีมือการเล่นหมากรุกไทยได้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต มีความสุขความเจริญเฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ